น้องๆก็จะแบบโหมันเป็น point ที่แบบ S กับไม่ S ใช่ไหม เออเป็นเอกพจน์พหูพจน์หรือเปล่าคะไม่ใช่มันเป็นคำของมันเลย besides เติม s แปลว่านอกจากนี้ค่ะ นอกจากนี้เช่นเราบอกประเด็นเพิ่มเข้าใจปะบอกประเด็นเพิ่มเช่นแบบบอกว่าเฮ้ยหนังสือเล่มนี้ถูกใช่ปะ besides มันยังดีอีกด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อ่ะเขียนให้เลย The book is cheap. Besides เราก็จะใช้ besides อย่างงี้ ใส่ this ก็ได้นะคะแบบนอกจากนี้จะใส่ this ไม่ใส่ก็ได้นะคะ Besides it is very good โอเคปะนี่คือ besides นะคะ นอกจากนี้ ซึ่ง besides ในความหมายนี้ มี synonym ก็คือคำที่มีความหมายเหมือนอีกหลายตัวอีกแล้ว เหนื่อยเลย นะคะ besides ต้องกับอะไรคะ besides คือต้องเน้นไง besides เท่ากับ more over โอเคนะคะ moreover ยิ่งไปกว่านั้น นอกจากนี้เห็นไหมเห็นคำว่า more ปะมากไปกว่านั้น furthermore ป่ะมี more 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 ไม่ได้ร้องเสียงวัวนะคะ แต่แบบจะบอกว่ามากขึ้น แล้วก็ in addition เห็น add นะคะ add แปลว่าเติมเข้าไปค่ะ เติมเพิ่มขึ้นไปอีกนะคะ คิดว่านี้น้องๆก็คงจะได้อยู่เนาะขยุ่มนี้เนาะ เออนะคะ แต่ถ้าเกิด beside ตัวนี้แปลว่าข้างๆค่ะ next to นะคะ